หัวข้อที่จะแนะนำวันนี้คือ เรื่องของนวัตกรรมใหม่ จาก UPS ระบบเดิมๆที่คุณเข้าใจ ปัจจุบันเป็นในเรื่องของ Hybrid UPS คุณอยากรู้ไหม Hybrid UPS คืออะไร ตัวนี้คือ Hybrid UPS อยากรู้ไหมโครงสร้างเป็นแบบไหน ทำงานเป็นยังไง แล้วมีหน้าที่อะไรบ้าง ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของโครงสร้างคำว่า Hybrid UPS ไฟขาเข้าเนี่ยจะมีอยู่แหล่งจ่ายถึง 2 แหล่ง แหล่งแรกคือในเรื่องของพลังงานทดแทนหรือพลังงานสีเขียว ก็คือในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ อีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ wind turbine หรือกังหันผลิตไฟฟ้า ส่วนที่ 2 ก็คือ power station นั่นก็คือไฟจากการไฟฟ้า ตัวในเรื่องของ Hybrid UPS ตัวนี้เนี่ยจะดึงไฟจากในเรื่องของพลังงานทดแทนมาก่อน ส่วนหนึ่งก็คือจะชาร์จเข้าไปยังแบตเตอรี่ อีกส่วนหนึ่งคือจะจ่ายออกไปยังแหล่งในเรื่องของอุปกรณ์ที่ต่อพ่วง พอถ้าเกิดว่าแหล่งในเรื่องของพลังงานทดแทนเกิดมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซลาร์เซลล์เอง แดดมีหรือไม่มี กังหันผลิตไฟฟ้าจะมีลมหรือไม่มีลม ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้หรือ UPS Hybrid ตัวนี้ จะดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาช่วย support ให้ แล้วจ่ายเข้าไปยังในเรื่องของชาร์จเข้าแบตเตอรี่ อีกส่วนหนึ่งคือจ่ายไปยังอุปกรณ์ ในเรื่องของ component ตัวนี้เนี่ย Hybrid UPS ตัวนี้ จะประกอบไปด้วยในเรื่องของหม้อแปลง เพราะฉะนั้นในเรื่องของหม้อแปลงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยจะ control ในเรื่องของ microprocessor control จะสามารถใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบคอมพิวเตอร์ ระบบ Lighting หลอดไฟ ระบบ Air Condition หรือระบบในเรื่องของตัวพัดลม มอเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรต่างๆ หรือสามารถไปใช้กับเรื่องของ home resort เครื่องมือแพทย์ เครื่องจักรในไลน์ผลิตต่างๆ ตอนนี้เราจะพามาดูในเรื่องของต้นกำเนิดของพลังงานทดแทนนะฮะ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของวิธีการติดตั้ง ตัวนี้คือในเรื่องของ solar chagrer นี่นะ จะไล่จากสาย ตัวนี้จะต่อเข้ากับตัวแผงโซล่าเลย นะฮะ แล้วก็ในเรื่องของ Input อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของไฟ AC Input หรือไฟจากการไฟฟ้าขาเข้า ตัวนี้คือในเรื่องของไฟ Output Output จะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกคือเป็นในเรื่องของ Terminal แบบที่ 2 เป็นในเรื่องของปลั๊กที่เป็นปลั๊กเสียบเป็นประเภทในเรื่องของตัว NEMA ส่วนตรงนี้คือจะเป็นในเรื่องของขั้วแบตเตอรี่ จะมีในเรื่องของเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ ตัวนี้นะ ถูก ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของการต่อใช้งานจริงๆนะฮะตัวนี้คือพัดลม นี่คือหลอดไฟ จะเห็นได้ว่าสายไฟเนี่ยต่อผ่านเข้ายังในเรื่องของ output ที่เป็นในเรื่องของตัว Hybrid UPS ตัวนี้ นะตัวนี้คือสายไฟ input ตอนนี้ผมจะลองดึงไฟ input ดูออกดู นะแล้วดูว่าอุปกรณ์สามารถทำงานได้หรือเปล่า จะเห็นได้ว่าพัดลมยังหมุนปกติอยู่ หลอดไฟก็ยังมีความสว่างอยู่ ก็เรียกว่า hybrid ตัวนี้สามารถใช้กับอุปกรณ์ที่เป็นในเรื่องของพวกมอเตอร์ หรือเป็นพวกหลอดไฟต่างๆได้